ไว
รู้ทันกันนะ
พี่กา แฟนหนูล่ะ
ถูกฤทัยยามเมื่อได้ อยู่ใกล้เธอ
หวานจริงเออ ใจ กลัวรักไม่จริง
โอ้แก้วตาเจ้าอย่าประวิง
ใจน้องยังเกรงเกรง รักหญิง ใจ ชาย
ที่ขอ รับรองจะ รักน้องจนชีพมาลาย
อ่านหวานลิ้นยิ้มตายเพื่อได้ไม้ ทดลอง
โอ้ใจเอ๋ย ไม่เคย เป็นสอง
รักจริงหวังปอง น้องต้อง ดูใจ
เอามีดมา พี่จะผ่าใจให้ดู
อุ๊ยเลือดไหลพองดูสิดูหน้าเสียวใส
แก้วตา เจ้าอย่า หวั่นใจ
มีวิธีเลือกใหม่ อย่าได้ ใจร้อน
ได้โปรดแนะนำแน็กที่จะทำตามนึกออก
ขอเตือนย้ำคำวอน วิวาก่อนนะพี่จ๋า
สินสอดเท่าไร โปรดได้ตอบมาเดี๋ยวคิดก่อนนะเดี๋ยว คิดก่อน จะเรียกเท่าไหร่คิดก่อน ถ้าเรียกแพงระวังตันนะ
อะไรตัน
เนื้อตัวมันจะตันเอาอะสิ
เมื่อพูดอะไรก็ไม่รู้
คิดก่อนคิดก่อน
สินสอด
เนี่ยมึงดูเนี่ยสินสอดดูเรียกเท่าไหร่
1,500,000
โอ้ แพงไป1,500,000
ตั้ง1.5 ล้านใช่เหรอ
ทำไมล่ะ
เรียกไม่ดูราคาเลยนี่
นี่
เงิน12 บาทเหล้าขาวขวดหนึ่งนี่
นี่เขาบอกไม่ไหว้ครู มึงจะไหว้ครูเหรอควาย
สินสอด1,500,000หามา ไวๆ1,500,000เขาไปปลด
มึงไปเต้นกับเขาโน่น
เชื่อ
ไปเต้นกับเขาโน่น
เฮ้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 
ระวังระวังหงายท้อง
เต้นท่าใหม่ ไม่มีงานหลายวันด้วย
แรกพบสบตาเธอใจเธอ อยากเห็นหน้าหน้าเธอทุกวัน
เฮ้
ก็รักมันที่มัน หมดจงเห็นใจ
เรื่องพบสบตาฉันรับพันเฝ้าไปหา น้ำคำพูดจาเชื่อไม่ได้โอเล่มายาเราเสียใจเสียท่าเสียน้ำตาของลูกผู้ชาย โอ้ยเบาๆสิ แรงจัง
ใจหนึ่งใจรักมันแต่เธอ
สัญญาสาบานรักมันไม่มีเสื่อมคลาย
กูรักเธอทั่วดินฟ้าแม้ดินตกหน้ารักไม่จางหาย
รับประกันได้
จากชั่วนิดนิรันดร์รักก็บอกว่ารัก
ใจพักไม่แปรผัน
รักเพียงแก้วตาให้สัญญารักเดียวเกี่ยวพัน
ให้สัญญารักเดียวเดียวพัน
รักเธอคงมันจบวันฟ้าดินมาลาย
เฮ้ เชื่อ ไม่ใช่ระบำนางโจ๊ก
มึงเต้นดีนะแต่ร้องไม่ค่อยตรงจังหวะเท่าไหร่
เฮ้
เฮ้ยเดี๋ยวดูรอบนี้
ชัวร์ป่ะ
เมื่อกี้รอบแรก
ไอ้เหี้ยร้องมา3 งานแล้วยังไม่เข้าจังหวะสักทีเลย
จังหวะกู
เชื่อ
โย่แรกพบที่สบตาเธอใจเธอที่เฝ้าไฟฝัน เพียงพบสบตาอยากเห็นหน้าหน้าเธอทุกวัน
เกรงเลย
สองรักมันใจมันจอบควันโปรดจงเห็นใจ
เรื่องพบสบตาฉันรำพันเฝ้าไปหา น้ำคำพูดจาเชื่อไม่ได้ว่าเร่มายากลัวเสียใจเสียท่าเสียน้ำตาคำลงผู้ชาย
ใจหนึ่งใจสองเรามีกันและกัน
สัญญาสาบานรักมันไม่มีเสื่อมคลาย
รัก แม้ดินลงหน้ารักไม่จางหาย
เอาอีกแล้ว
รับประกันได้
ใจชั่วนิดนิรันดร์
รักก็บอกว่ารัก
รัก
จ้าจ้า
ใจพักไม่แปรผัน
รักเพียงแก้วตาให้สัญญารักเดียวเกี่ยวพัน
ให้สัญญารักเดียวเดียวพัน
รักเธอคงมันชั่ววันฟ้าดินมาลาย
นี่ ไปนั่งสมาธิก่อนปะ
ขอเสียงเอ็นอาร์เลยแล้ว ลิเกดีมีคุณภาพต้องสองเทพบุตรสุดที่รักอาหารดีมีคุณภาพ